ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมวันนี้ผมจะมาตอบ Q&A กันนะครับผมซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเปิด Q&A ในวันที่ 19 ตุลาคมนะครับผม ซึ่งสรุปก็คือมีพิมพ์คอมเมนต์ทั้งหมดประมาณ 10 กว่าคนใช่ไหม โอเคนั้นมาเริ่มกันเลยนะครับผม มาที่คำถามแรกเลยนะครับจากน้องซาพี่ชอบกินอาหารอะไรครับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบกินข้าวผัดกะเพราครับผมซึ่งผมที่ไปห้องยูโซ่ไปอ่ะก็เลยสั่งข้าวผัดกะเพราไปก็เลยจัดเตรียมอันนี้กินนะครับผม <laughs> อันนี้นี่เป็นคำถามแรกนะครับผม มาที่คำถามต่อไปก็คือจากน้องทอมโทส YT นะครับผมพี่สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เกิดอยู่จังหวัดไหนครับอย่างแรกก็คือ พี่ นะส่วนสูงก่อนนะครับซึ่งส่วนสูงเนี้ยคือผมสูง179เนาะเกือบ180เลย ส่วนน้ำหนักคือเราชั่งน้ำหนักไปแล้วประมาณ53เนาะคือหลังจากไอปี2021เนี่ยคือมันลดไป50 <laughs> โอเค มาเข้าเรื่องต่อเลยครับส่วนจังหวัดเนี้ยผมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมโอเคประมาณนี้ คำถามต่อไปก็คือจากนาฬิกา CPN 9D นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับพี่ชอบการ์ตูนอะไรครับ นะ ยังไงต่อดีนะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันอันนี้เมื่อตอนม.3 ก่อนนะครับผมไปดู การ์ตูนขับมาก็เลย นะผมชอบการ์ตูนคือน่าจะเป็นโบไบบอยนินจาจอมคาถาแล้วก็รีบอร์นเนาะ จากการ์ตูนนี้ผมชอบมากคือ ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นอยู่เนาะ มาที่คำถามต่อไปจากน้องบอล FS Channel นะครับพี่สูงเท่าไหร่ครับอันนี้ตอบไปแล้วนะครับผม <laughs> ผมสูง179ครับผม คำถามต่อไปจากน้อง COPLOLJKH นะครับ อายุเท่าไหร่ครับผมอายุ18ปีครับ ครับ โอเคมาที่คำถามต่อไปจากน้อง 67M อันนี้อะไรไม่รู้ไม่เป็นไรพี่อายุเท่าไหร่นะอันนี้ตอบไปแล้วครับผม คำถามต่อไปจากน้องดีชาเซเฮน <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมพี่น้ำหนักเท่าไหร่อันนี้ตอบไปแล้วนะครับผมจากไอ ทอมโค้ดไวทีนะครับผม คำถามต่อไปจากช่องว่า YS Game S ครับผม พี่หล่อไหมครับก็หล่อเนาะก็เลย ส่วนผมเนี่ยน่าจะหล่อสุดแล้วเนาะ นะคนอื่นน่าจะหล่อกันหมดแหละ ประมาณนี้นะ คำถามต่อไปจากน้องปรับเป็น Channel นะครับผม พี่ครับ พี่เล่น Roblox Map Pet Simulator X มานานแค่ไหนแล้วนะครับ น่าจะนานประมาณ น่าจะประมาณเกือบ3 เดือนเนาะ คือไอซึ่งเราเข้าไอตอนที่เราเข้าไปอ่ะ น่าจะประมาณวันที่ 30 กรกฎาคมเนาะ ก็เลย อย่างน้อยก็เข้าอันนี้แล้วอ่ะ ก็เลยที่ผมไปดูช่องแจ๊ดดากอนไทยมา ก็เลยอยากจะรู้ว่าที่เราผมไปเข้าไปอ่ะ ประมาณวันที่ 31 นั่นเอง ซึ่งอันนี้สนใจมาก อันนี้ โอเค มาคำถามต่อไปเลย จากน้อง UOUO นะครับผม พี่เป็นคนใช่ไหมครับ ใช่ครับผม ก็เลย พี่เป็นคนเนี่ย มีคำถามมีไหมนะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่านะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย